สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Jwn เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด พวกเสพติดอำนาจถึงเวลาโดนไล่เช็คบิลแล้ว ปรากฏการณ์ชัชชาติแลนด์สไลด์ ใครยังจะกล้าปลุกผีมาไล่ ยินดีกับคุณชัชชาติสิทธิพันธ์สำหรับการชนะการเลือกตั้งผู้ว่ากทมได้เป็นผู้ว่าคนที่ สิบเจ็ด ของกรุงเทพมหานคร รู้สึกดีกับการยอมรับความพ่ายแพ้ในการเลือกตั้งของบรรดาผู้แข่งขันทั้งหลาย แต่รู้สึกเศร้าใจกับอาการพร่านของเหล่ากองเชียร์ที่โชว์นิสัยในส่วนลึกและความคิดจิตใจที่คับแคบที่พากันแสดงอาการเหวี่ยงเพราะรับไม่ได้กับการพ่ายแพ้ อุตส่าห์งัดสารพัดวิธีในการโน้มน้าวปลุกผีกปปส.ด้านหลังให้อดีตแกนนำที่หมดสภาพให้ออกมาข่มขู่คนกรุงเทพว่าถ้าไม่เลือกคนที่ตนเชียร์ไปเลือกขั้วความคิดตรงกันข้าม ระวังจะมีรัฐประหาร ระวังกรุงเทพจะไม่สงบสุข การหาเสียงในลักษณะข่มขู่ประชาชนเช่นนี้ถือว่าน่าเกลียดมากๆแต่กกต.เงียบกริบเหมือนกับว่าการขู่ว่าจะมีรัฐประหารสำหรับประเทศนี้ถือเป็นเรื่องปกติอย่างนั้นแหละ ค้ำกับอาการพรานที่ว่าคะแนนของขั้วสนับสนุนรัฐบาลหากนับรวมเข้าด้วยกัน สามถึงสี่ คนแล้วถือว่าได้คะแนนเป็นกอบเป็นกำเหมือนกันนะ ไม่ได้แพ้ขาด ทั้งๆที่รวมยังไงก็ยังแพ้คะแนนชัชชาติเพียงคนเดียว และหากยิ่งรวมเข้ากับคะแนนของวิโรจน์ลักขณาอดิศรเข้าไปด้วย ยิ่งห่างกันสุดกู่ระหว่างสองขั้วจุดยืน เหลือเชื่อที่มาถึงตอนนี้นอกเหนือจากข้อแก้ตัวต่างๆนานา รวมทั้งข้ออ้างไม่ให้ตัวเองเสียหน้า กลับไม่มีการวิเคราะห์บทเรียนของความพ่ายแพ้ในครั้งนี้ ยังตะแบงแท้ไถไปเรื่อยๆ โดยเฉพาะไม่ได้สำนึกเลยว่า พอถึงจุดที่ต้องเอาตัวรอด คะแนนถูกกำหนดด้วยผลประโยชน์ล้ำลึกในอนาคต เททิ้งบรรดาพรรคนั่งร้านที่เคยช่วยหนุนให้ได้เป็นรัฐบาลแบบไร้เยื่อใย แต่บรรดาพรรคนั่งร้านที่เคยตระบัดสัตย์มาอุ้มชู กลับไม่ได้มองว่าถูกเท ยังคงเกาะใบบุญ เพียงเพราะต้องการเป็นรัฐบาลให้ครบเทอม หลังจากนั้นไปตายเอาดาบหน้า อะไรจะเกิดก็ต้องเกิด สะท้อนเตือนให้ประชาชนต้องหันมามองปรากฏการณ์กรุงเทพในครั้งนี้ให้ดีว่า หากจะเคลียร์เผด็จการและพวกตระบัดสัตย์ทางการเมืองโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกเสพติดอำนาจที่ต้องการอยู่ต่อสืบทอดอำนาจไปเรื่อยๆนานจะต้องชนะให้ขาวสะอาดในลักษณะเดียวกันนี้เท่านั้น แต่ตลกที่สุดก็คือการโชว์โง่ของ ไอ โอ ของสลิ่มที่ออกมาเรียกร้องทันทีว่าทำไม น้ำยังท่วมทำไม รถยังติดทำไมสายไฟยังไม่ลงดินตอนนี้เข้ามาเป็นผู้ว่ากทมแล้วหรือไม่รู้ว่าโง่จริงหรือแกล้งโง่กันแน่เพราะวันนี้ชัชชาติยังไม่ได้รับการประกาศอย่างเป็นทางการจากกกต.ว่าชนะการเลือกตั้งได้เป็นผู้ว่ากทม.ตามกฎหมายแล้วดังนั้นชัชชาติยังไม่ได้นับหนึ่งในการรับตำแหน่งเพื่อเริ่มต้นทำงานเลย นี่คือผลงานที่ล้มเหลวของรัฐบาลคสช.ของรัฐบาลประยุทธ์ จันทร์โอชาที่บอกว่าขอเวลาอีกไม่นานจะทำให้สังคมปรองดองกันแต่กลับไม่ได้ทำอะไรให้ดีขึ้นเลยในช่วงระยะเวลาแปดปี เห็นมีคนออกมาบงชักชวนคนมารวมตัวแสดงพลังไม่เอาชัชชาติก็หวังว่ารัฐบาลตำรวจและทหารคงรู้และจำได้แม่นนะว่าตอนนี้ยังมีพรกฉุกเฉินห้ามการชุมนุมห้ามการรวมตัวหวังว่าไม่เลือกปฏิบัติก็แล้วกัน โดยเฉพาะผบ.ตร.ยิ่งควรจะต้องห้ามชุมนุมให้เสมอภาคเช่นเดียวกับที่ทำกับบรรดาเยาวชนนักเรียนนิสิตนักศึกษาและประชาชนเพราะตอนนี้ศรัทธาที่มีต่อการทำหน้าที่ของตำรวจบอกได้เลยว่าติดลบมากๆเพราะพฤติกรรมที่ทำลายความศรัทธาต่อระบบและกระบวนการยุติธรรมนี่แหละที่ทำให้ภาคประชาชนต้องการเปลี่ยนแปลงในภาพรวมของประเทศเลือกตั้งผู้ว่ากทม.เป็นแค่หลักกิโลเมตรแรกเท่านั้นสังวรกันไว้เถอะพวกเสพติดอำนาจไม่ลืมหูลืมตาทั้งหลายพลังประชารัฐสุดประยุทธ์อยู่ยาก พ่ายศึกเมืองหลวงประยุทธ์พลังประชารัฐแพ้ยับคาสนามสกสะท้อนอาการขาลงของขั้วอำนาจสามปอจับตาแรงกดดันจากพลเอกประวิตรจะมีเพิ่มขึ้นจนน้องรักต้องตัดสินใจครั้งสำคัญ พ่ายศึกเมืองหลวงประยุทธ์ต้องเจอแรงกดดันหนักจากขั้วบ้านป่ารอยต่อจะไปต่อหรือพอแค่นี้เป็นคำถามที่บิ๊กป้อมกำลังรอคำตอบ ไร้กระแสประยุทธ์พรรคพลังประชารัฐแพ้ยับคาสนามสก พ่วงแนวร่วมอย่างกลุ่มรักกรุงเทพก็พ่ายไม่มีลุ้นสะท้อนอาการขาลงของขั้วอำนาจปัจจุบัน สำหรับการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครและสมาชิกสภากรุงเทพมหานครในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมาครั้งแรกในรอบกว่า เก้า ปีซึ่งตรงกับวันครบรอบ แปด ปีของการรัฐประหารกลายเป็นฝันร้ายของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ผลคะแนนเลือกตั้งผู้ว่ากทมไม่เหนือความคาดหมาย คุณชัชชาติสิทธิพันธ์ ผู้สมัครอิสระสร้างปรากฏการณ์ชัชชาติแลนด์สไลด์ด้วยสถิติใหม่ หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นหกพันเจ็ดร้อยหกสิบเก้า คะแนน จะว่าไปแล้วชัชชาติแลนด์สไลด์อาจไม่สะท้อนภาพการเลือกตั้งสสสมัยหน้าโดยตรง แต่ผลการเลือกตั้งสกนั้นน่าจะบ่งชี้ถึงการเมืองสนามใหญ่อย่างชัดเจน ปกติการเลือกตั้งสกจะจัดให้มีการเลือกตั้งคนละวันกับผู้ว่ากทม และผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งก็ไม่เกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จึงทำให้นักการเมืองที่มีฐานมวลชนจัดตั้งได้เป็นสกผูกขาด หรือที่เราเรียกว่าบ้านใหญ่เมืองหลวง สำหรับการเลือกตั้งสกในครั้งนี้เลือกวันเดียวกับผู้ว่ากทม จึงทำให้จำนวนผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งสก กว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ และการหาเสียงด้วยกลยุทธ์เพื่อไทยแลนด์สไลด์ก็ได้ผลระดับหนึ่ง เมื่อภาพรวมการเลือกตั้งสกห้าสิบเขต ห้าสิบคน ปรากฏว่าอันดับหนึ่งพรรคเพื่อไทย ยี่สิบคน พรรคก้าวไกล สิบสี่คน พรรคประชาธิปัตย์ เก้าคน กลุ่มรักกรุงเทพ สามคน พรรคพลังประชารัฐ สองคน พรรคไทยสร้างไทย สองคน ผู้สมัครอิสระ ศูนย์คน ชัยชนะของพรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกลที่กวาดเก้าอี้สก รวมกัน สามสิบสี่ คน สะท้อนภาพคนกรุงเทพเบื่อขั้วรัฐบาลประยุทธ์จึงมีการประเมินว่าพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาจะตกที่นั่งลำบากและอาจถูกบ้านป่ารอยต่อกดดันให้ถอยออกจากกระดานการเมืองหลังยุบสภาช่วงปลายปีนี้หรือต้นปีหน้า สามปไม่มีเอกภาพทีมสกพลังประชารัฐที่ลงสนามหนนี้แทบไม่มีใครชูผลงานประยุทธ์แถมโค้งสุดท้ายบางคนไปเกาะสกลทีและอีกจำนวนไม่น้อยเกาะชัชชาติ ผลการเลือกตั้งสกบ่งชี้ว่าพรรคพลังประชารัฐประสบความล้มเหลวโดยสิ้นเชิงจากการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พลังประชารัฐได้อานิสงส์กระแสความสงบจบที่ลุงตู่ได้สสสิบสองคนแต่การได้สกแค่สองคนย่อมสะเทือนถึงสองลุงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ สาเหตุที่พลังประชารัฐพ่ายแพ้นั้นน่าจะเริ่มจากความอึมครึมของพลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิตรในการตัดสินใจ ว่าจะส่งผู้ว่ากทมในนามพลังประชารัฐหรือไม่และในโค้งสุดท้ายมีกระแสข่าวในทางลึกว่าพลเอกประยุทธ์ส่งซิกหนุนสกลทีขณะที่พลเอกประวิตรกลับหนุนพลตำรวจเอกอัศวิน อีกด้านหนึ่งพลเอกประวิตรตัดสินใจส่งสกในนาทีสุดท้าย และมอบให้เสี่ยโต อภิชัยเตชะอุบล เป็นแม่ทัพเลือกตั้งสก แบบผิดฝาผิดตัว ล้วนสะท้อนความไม่พร้อมของพลังประชารัฐ ตรงกันข้าม พรรคประชาธิปัตย์ที่เคยสูญพันธุ์ในสนามกทม เมื่อการเลือกตั้งสมัยที่แล้ว กลับได้สกเก้าคน เหมือนพรรคประชาธิปัตย์กำลังฟื้นศรัทธาจากแฟนพันธุ์แท้ ซึ่งพวกเขาเคยหันไปเลือกพลเอกประยุทธ์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ดังที่ทราบกันความต่างและความห่างระหว่างทำเนียบรัฐบาลกับบ้านป่ารอยต่อดำรงอยู่ในสภาพเช่นนี้มาตั้งคราวเกิดกบฏผู้กอง และผลการเลือกตั้งท้องถิ่น เมืองหลวงยิ่งจะทำให้รอยร้าวทางกว้างออกไปเรื่อยๆ เมื่อประยุทธ์ขาลงก็ได้เห็นภาพพรรคเพื่อไทยขาขึ้น ภายใต้การนำของอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตร หัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย ที่ตั้งเป้าเลือกสกแลนด์สไลด์ ยี่สิบห้า คน แต่ได้มา ยี่สิบ คน ก็ถือว่าประสบความสำเร็จและพิสูจน์ให้เห็นว่าการขายนโยบายประชานิยมภาคสอง มีเสียงประชาชนตอบรับ การที่อุ๊งอิ๊งลงพื้นที่ในบางเขต ขึ้นเวทีปราศรัยใหญ่ และขึ้นรถแห่ได้ตอกย้ำว่า อุ๊งอิ๊งเป็นหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย และยุทธศาสตร์แลนด์สไลด์มาถูกทางแล้ว ส่วนพรรคก้าวไกล มีสสกรุงเทพ เป็นฐานเสียง แปดถึงเก้า คน และการที่ได้สกสิบสี่ คน สะท้อนว่า ฐานเสียงไม่เปลี่ยน จากอนาคตใหม่ ต่อยอดมาถึงก้าวไกล ซึ่งการเลือกตั้งสสในเมืองหลวงครั้งต่อไป พรรคก้าวไกลจะเป็นคู่แข่ง ที่น่ากลัวของพรรคเพื่อไทย เพราะสองพรรคนี้มีฐานเสียงฝ่ายเดียวกัน ฝ่ายที่ไม่เอาขั้วประยุทธ์ ในขณะที่พรรคไทยสร้างไทย โดยการนำของคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ ที่ได้สกเพียงสองคน ถือว่าผิดคาด และอาจจะส่งผลถึงอนาคตของพรรคนี้ในสนามการเลือกตั้งกทมและทั่วประเทศ ปฏิกิริยาจากคนแดนไกล ทักษิณเก็บเกี่ยวชัยชนะทันที โดยให้สัมภาษณ์ บี บี ซี ไทยว่า วันนี้เราเห็นคะแนนชัดเจน สกเพื่อไทยกับก้าวไกล รวมกันเกินครึ่ง แล้วก็ชัชชาติคนเดียว ชนะฝ่ายที่สนับสนุนทหารอยู่เยอะ พอมารวมกันแล้วชัดเจน บอกให้ผู้มีอำนาจบริหารบ้านเมืองทุกวันนี้ให้รู้ว่าประชาชนไม่มีความสุขเลย ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ คมชัดลึกและบางกอกทูเดย์ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม